ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สามสิบเอ็ดกคหกเจ็ดลาวพัฒนาออกหกสองสามหกหกสี่ ครับเลขล่างก็ออกสามหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมานะพี่น้อง ที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้องไปนะครับ ครับสรุปลาวพัฒนา พุธที่สามสิบเอ็ดกคหกเจ็ดนะครับเนาะ เด่นเก้ากับสี่ เก้าบ่มาพี่น้อง ครับเก้าบ่มามาสี่เนาะครับเนาะตัวเด่นนะครับส่วนตัวรองศูนย์ สาม เจ็ดกับมาสาม นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนำเด้อพี่น้องเด้อทางช่องตะวันพาโชค Channel นำโดยพ่อแต้มคือเก่าพี่น้อง เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์นะพี่น้อง วันศุกร์ที่สอง
เด้อพี่น้องจะเป็นคนนั้นเอาใหม่หมดดิ
ครับบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเก้าสิมีเก้ายังพี่น้อง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับ ครับติดศูนย์พี่น้อง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ แค่นี้พี่น้องหกหาง ครับถ้าเก้ามาพี่น้องพอแต้มเน้นให้สองหางเก้าสองเก้าสาม นะครับ ขาดศูนย์นะพี่น้อง ศูนย์นี่ก็สิศูนย์หก ศูนย์หก ว่าโปรแกรมว่าเอาเอาศูนย์เอามาเก่าได้พี่น้องเด้อศูนย์ นะครับ ครับโปรแกรมเน้นในสองหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับเมื่อนี้วันศุกร์ที่สองเนาะพี่น้องเนาะสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแต้ม ครับบนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กับเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ฮะพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำตัวที่พ่อแต้มบ่เน้นเฮามักเฮาก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อติดนำโดยพ่อแต้มคือเก่านะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม